สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Garage หรือว่าโรงจอดรถนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าโหมดนี้มันเล่นยังไงเดี๋ยวก็มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Ace Racer ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Garage กันเลยนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วเราก็จะเข้ามาในโรงรถของเรานะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็แต่งไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับทุกคน นี่มีรถจอดหลายคันเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าต้องเพิ่มที่จอดรถยังไง หรือว่าเพิ่มของตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยยังไงได้บ้างนะ เดี๋ยวรอดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองว่าทำเป็นทั้งหมดแน่นอนนะครับ เริ่มแรกเรามาดูที่มุมซ้ายมือกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละโซนเนาะ ไปทีละหัวข้อจะได้แบบเรียงกันได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราตามปกติเนาะ แต่ว่าพื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นโรงรถของเรานะ และก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มเป็น Garage เข้ามาแล้วนะครับ เวลาเราไปส่องคนอื่นก็จะมีเหมือนกันนะ เราสามารถเข้าไปส่อง Garage ของเพื่อนเราได้ด้วยนะครับผม ต่อมาตรงเลขสี่ตรงนี้ก็คือเลเวลของโรงรถของเรานะครับ เราสามารถเอาโทเค็นสีเขียวตรงนี้เนี่ยมาอัปเกรดโรงรถของเราได้นะครับ ยิ่งโรงรถของเราเลเวลสูงมากเท่าไหร่ เราก็จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บรถของเราได้เยอะมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็พื้นที่ในการตกแต่งของต่างๆในโรงรถของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วทีนี้ถามว่าโทเค็นสีเขียวตรงนี้หามาได้ยังไง หลักๆเลยก็คือเราจะได้จากการทำ quest ประจำวันนะครับผมก็คืออันนี้นะ เราก็เข้ามาทำ quest ให้มันครบทุกวันนะครับ ก็จะได้โทเค็นมารวมถึงกิจกรรมที่อยู่ด้านนอกด้วยนะ ในหน้าล็อบบี้ของเราก็จะมีอ่าอีเวนต์นะครับผมที่ให้ของรางวัลเป็นโทเค็นตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ รวมถึงการสุ่มกาชาตรงนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะได้โทเค็นสีเขียวมาเหมือนกันเนาะ ก็คือได้จากหลายช่องทางนั่นแหละ ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีรูปมือถืออยู่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโพสต์ของคนอื่นนะครับที่ถ่ายรูปโรงรถไว้นะ อันนี้ก็เอาไว้ดูเป็นไอเดียนะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะอวดโรงรถของเราเนี่ยเราก็มาโพสต์ในนี้ได้เลยนะครับ ถัดลงมาที่มุมซ้ายล่างนะครับก็จะมีอีโมจิให้เรากดใช้ได้ด้วย เราสามารถใช้อีโมจิพวกนี้ทักทายเพื่อนๆได้นะครับผมเอาไว้เล่นกับคนอื่นนะ และก็สามารถเปิดไมค์คุยกันได้ด้วยนะ ย้อนกลับมาที่มุมด้านบนทางขวามือกันบ้างนะครับ มาดูที่รูปคนใส่หมวกตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการชวนคนอื่นเข้ามาเยี่ยมชมโรงรถของเรานะครับผม เราสามารถพิมพ์ข้อความอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ จากนั้นกด send ไปเลย แค่นี้ก็จะประกาศในแชทโลกนะ ใครที่สนใจเข้ามาบ้านของเราเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะกดเข้ามาเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ถัดมานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์เนาะ เราสามารถพิมพ์ข้อความอะไรไว้ได้เนี่ย คล้ายๆแบบกระดานหน้าเฟซของเราอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอันดับนะครับของคนที่ตกแต่งโรงรถได้แต้มเยอะๆนะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปส่องนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้คือคนที่ได้อันดับหนึ่งในการแต่งบ้านนะครับ โอ้โห ของตกแต่งเต็มเลยนะฮะทุกคนเพิ่งอัปเดตมาวันเดียวนะแต่ว่าของเต็มบ้านและไม่รู้ว่าเขาหมดไปเท่าไหร่นะเนี่ยน่าจะสุ่มหมดหลายหมื่นอยู่นะทุกคนกว่าจะแต่งได้ขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นบ้านที่ได้จากกาชานะครับผมมันจะมีสระว่ายน้ำเราสามารถมาเล่นมาถ่ายรูปได้ด้วยนะครับทุกคนแถมบ้านหลังใหญ่กว่าปกติด้วยนะใครอยากได้บ้านแบบนี้ก็ต้องมีงบนิดนึงนะครับผมแล้วเวลาเราเข้ามาบ้านคนอื่นเนี่ยเราสามารถมาเก็บโทเค็นสีเขียวได้ด้วยนะครับตรงปั๊มน้ำมันตรงนี้นะเวลาที่เราเอารถใส่ไว้ในโรงรถนะครับรถแต่ละคันเนี่ยเขาก็จะชาร์จโทเค็นตรงนี้ให้นะครับผมถ้าเกิดว่าเวลาครบนะครับเราก็จะได้โทเค็นตรงนี้มาด้วยซึ่งคนอื่นเนี่ยสามารถมากดรับให้เราได้ด้วยนะคือเราก็จะได้คนที่มากดรับให้เราเนี่ยก็จะได้เหมือนกันในกรณีที่แบบเราไม่ได้ on เกมแต่ว่าพลังงานตรงนี้มันเต็มแล้วอะไรประมาณนี้นะเรากดเข้ามาที่เพื่อนมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีถังสีเขียวแบบนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปได้เลยอันนี้คือหมายความว่ารถของเขาเนี่ยชาร์จเต็มแล้วนะครับพอเข้ามาถึงนะครับผมเราก็สามารถกดรับได้เลยนะกดเคลมออไปเลยเห็นไหมผมก็จะได้โทเค็นสีเขียวมาด้วยนะครับเวลาเพื่อนๆว่างๆเนี่ยก็มาไล่ดูนะว่าเพื่อนของเราคนไหนที่แบบพลังงานเต็มบ้างแล้วก็เข้าไปกดเก็บรัวๆเลยนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเราสามารถกดเก็บได้กี่รอบในหนึ่งวันนะนี่ทุกคนผมได้มาเก้าสิบแต้มเนี่ยเห็นไหมอ่าได้เยอะมากนะครับใครที่มีเพื่อนเยอะๆเนาะก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับเพราะเราสามารถมาเก็บโทเค็นฟรีได้จากหลายๆคนเลยนะครับผมนี่ได้มาอีกแล้วยี่สิบสามอันนะครับทีนี้กลับมาดูที่โรงรถของเราเหมือนเดิมนะครับผมก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างเนาะก็จะเจอกับปั๊มน้ำมันหรือว่าแท่นชาร์จนั่นแหละที่ผมกดให้ดูแต่ว่าอันนี้เป็นของเราเองเนาะซึ่งเรามีรถกี่คันเนี่ยเราก็เลือกรถวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะชาร์จโทเค็นให้เรานั่นแหละอย่างที่ผมได้บอกไปนะตรงด้านบนตรงนี้เราสามารถดูได้นะครับผมว่าเพื่อนของเราเนี่ยคนไหนที่มีชาร์จตรงนี้เยอะๆนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปส่องของเขาได้ด้วยนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับว่าใครที่เข้ามากดรับโทเค็นให้เราบ้างในตอนที่เราไม่ได้ on เกมนะครับผมทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะครับก็จะมีปุ่มนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถกระโดดได้นะเห็นไหมอ่าเอาไว้กระโดดหลบสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับทีนี้ที่มุมขวามือตรง Lucky City แล้วก็ Store เนี่ยคืออันเดียวกันนะครับทุกคนกดเข้ามามันจะอยู่ในหมวดเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าในหัวข้อด้านล่างเนี่ยอ่ามันก็จะมีหลายหัวข้อเนาะเรามาดูที่อันแรกก่อนนะครับอันนี้จะเป็นหน้าช็อปนะเราสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรอยู่บ้างนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับผมอันนี้เราสามารถใช้โทเค็นสีเขียวซื้อได้นะแล้วก็บางอันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้โทเค็นที่แบบเติมเงินจริงๆอ่ะถึงจะสามารถซื้อได้นะครับส่วนตัวเลขสองร้อยตรงนี้เนี่ยก็คือแต้มแฟชั่นนะครับถ้าเราเอาไปวางในโรงรถของเราโรงรถของเราก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้นมาสองร้อยนั่นเองส่วนไอ้เจ็ดคูณหกตรงนี้เนี่ยก็คือพื้นที่ที่จะวางสิ่งของอันนี้นะครับถ้าเราไปวางมันก็จะกินพื้นที่แบบเจ็ดคูณหกอะไรประมาณนี้นะครับตรงคำว่า floor ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นนะกระเบื้องของโรงรถของเราอ่ะเออเราอยากได้แบบไหนก็ซื้อได้เลยนะก็จะอยู่ที่แผ่นละห้าสิบโทเค็นสีเขียวนะครับทุกคนส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นพื้นยกสูงนะครับอ่าพื้นยกสูงคือยังไงก็คือไอ้สีแดงๆที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมทุกคนอันนี้เอาไว้ตั้งโชว์รถได้นะเอาไว้วางของอะไรแบบนี้นะก็อยู่ที่ว่าเราอยากจัดแบบไหนนะครับผมแต่ก็เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนี่ยเราสามารถทดลองวางได้ด้วยนะกดที่ preview ตรงนี้นะครับเราก็จะเอามาทดลองวางในโรงรถเราได้นะครับว่ามันวางได้หรือเปล่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับมันสวยจริงไหมอะไรแบบนี้เราก็ทดลอง preview ก่อนได้นะก่อนที่เราจะเลือกซื้ออะไรสักอย่างนะครับต่อมา Exchange Shop นะครับผม อันแรกก็จะเป็นตั๋วกาชาที่เอาไว้สุ่มแฟชั่นของโรงรถนะครับ ส่วนอันนี้เป็น blueprint เอาไว้ไปแลก blueprint ของรถระดับ Legendary นะครับ ก็ใช้ หนึ่งแสน โทเค็นเลยนะ คือแพงมาก อันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับทุกคน ส่วนตัวนี้เราสามารถเอาไว้ refresh ชั้นวางได้นะครับผม ชั้นวางเนี่ยน่าจะหมายถึงแบบเวลาเราตกแต่งอะแล้วเราอยากจะ refresh ทั้งหมดทิ้งทีเดียวนะครับผมเราก็ใช้อันนี้ได้ แต่ว่าผมไม่มั่นใจนะว่ามันใช่แบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นของทั่วไปเนาะเราก็สามารถมาแลกไปใช้ได้นะ ทีนี้นะครับ อันนี้นี่แหละที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับผมก็คือวิธีการเพิ่มพื้นที่ในการวางรถนะทุกคนจะสังเกตว่าผมวางรถได้แบบหลายคันมากนะครับ ประมาณ เก้า คันเนาะซึ่งตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆน่าจะวางได้แค่ สี่ คันเท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่รู้วิธีวางนะก็คือให้เข้ามาที่ store นี่แหละ แล้วก็เข้ามาที่ build parking spot ตรงนี้นะครับผมทางขวามือเนี่ยก็คือสล็อตที่เราจะวางรถในโรงรถของเราได้นั่นเองนะครับซึ่งการที่เราจะวางได้มากขึ้นก็คือเราจะต้องอัปเกรดโรงรถของเราก่อนนะครับผมก็คืออันนี้นะที่ผมได้พูดไปตั้งแต่แรกๆเนาะคือเราอัปเกรดเลเวลของโรงรถของเราก่อน ยิ่งอัปเกรดสูงก็จะยิ่งวางรถได้หลายคันนะครับอย่างตอนนี้ผมวางสูงสุดได้ที่ เก้า คันนะถ้าผมอยากจะวางเพิ่มขึ้นอีกผมก็ต้องอัพขึ้นไปเป็นเลเวลห้าก่อนนะครับผมอ่าแล้วที่เลเวลเจ็ดก็จะปลดล็อกอีกช่องนึงอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้พอปลดล็อกมาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะวางรถได้เลยนะทุกคนเราจะต้องมาซื้อแท่นวางก่อนนะครับอ่านี่นะครับผมแท่นวางอันนี้คือถูกที่สุดและแท่นละ หนึ่งร้อย โทเค็นสีเขียวนะครับหรือถ้าอยากได้แท่นวางที่มันสวยมากกว่านี้เราก็มาเลือกซื้ออันอื่นได้นะครับเนี่ยพวกนี้เห็นไหมมันจะเป็นแท่นวางที่แบบเป็นลวดลายของรถแต่ละคันนะครับก็เลือกมาซื้อก่อนหรือว่าอยากได้แบบเท่ๆหน่อยแพงๆหรูๆนะครับผมก็ซื้อพวกนี้เอาไปวางได้นะครับพอเราซื้อพวกนี้ไปเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เข้ามาที่คำว่า edit นะครับแล้วก็เข้ามาที่อันที่สองตรงเนี้ยเห็นไหมเออแล้วเราก็เอามาวางแบบนี้นะครับผมพอเราวางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเพิ่มรถเข้าไปได้นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็กดมาที่แท่นวางเนาะแล้วก็เลือกรถได้เลยว่าอยากจะวางรถคันไหนเอาไว้โชว์ในโรงรถของเรานะครับอ่าวิธีการเพิ่มก็จะประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาชาเฟอร์นิเจอร์เนาะเราอยากจะได้ของตกแต่งเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะได้บ้านใหม่ที่มันมีสระน้ำที่ผมพาไปดูตอนแรกเนี่ยเราก็สุ่มได้จากอันนี้นี่แหละเราสามารถเข้ามาดู preview ตรงนี้ได้นะแต่ว่าผมขอไม่ดูแล้วกันมันโหลดช้านะครับผมของรางวัลที่เรามีโอกาสสุ่มได้ในนี้นะครับก็มีเยอะมากๆมีบ้านเนี่ยเป็นรางวัลใหญ่นะครับมีแต้มโชคดีด้วยนะครับผมถ้าเราสุ่มไปแล้วมันเกลือมากๆเนี่ยพอถึงสามร้อยแต้มนะครับก็จะเป็นการการันตีนะครับผมว่าเราจะได้บ้านหลังนี้มาแน่นอนนะครับโอเคทีนี้มาดูระบบเพื่อนตรงนี้นะครับก็อย่างที่พาทุกคนไปดูเนาะเมื่อกี้ว่าถ้ามันขึ้นสีเขียวเนี่ยเราสามารถเข้าไปบ้านเพื่อนคนอื่นได้แล้วก็ไปกดรับพลังงานฟรีนะครับส่วนอันที่สองตรงนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับว่าเราไปเยี่ยมบ้านใครมาบ้างนะครับเผื่อเราอยากกลับไปอีกครั้งไม่ต้องเลื่อนไกลนะก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นระบบถ่ายรูปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะถ่ายได้หลายโหมดนะทุกคน เราสามารถกดซ่อนได้นะ อ่า ปิดตาไว้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นพวกเส้นต่างๆนะครับ ถ้ากดโชว์มันก็จะขึ้นแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนเป็นพาโนรามาได้ด้วยนะครับผมก็คือถ่ายมุมกว้างนะ อันนี้มุมต่ำแล้วก็อันนี้มุมสูงนะครับ ถ้าเราอยากจะถ่ายแบบให้มันกว้างๆเต็มโรงรถของเราอะไรแบบนี้นะ และสุดท้ายนะครับก็คือระบบปรับแต่งโรงรถนั่นเอง เราก็กดเข้ามาที่ edit เนาะ ถ้าเรามีของนะครับผมอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอ่าซีนนะที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอ่าเราได้อันไหนมาเราก็มาเลือกเปลี่ยนได้จากตรงนี้เลย คือเราอยากจะเคลื่อนย้ายอันไหนก็มาคลิกได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นสีเขียวเนาะส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางนะครับตัวเลขด้านล่างคือองศานะเราอยากให้เฟอร์นิเจอร์ของเรามันหันกี่องศาก็เลือกตามที่เราชอบได้เลยพอเราแต่งเสร็จแล้วนะครับมันจะมีสีตัวเลือกด้านล่างนะ อันนี้เนี่ยคือเราสามารถเซฟรูปแบบนี้ไว้ได้นะครับผมเราแต่งแบบไหนแล้วเราชอบเนี่ยแต่ว่าเราอยากลองแบบอื่นบ้างเราก็เซฟแบบเดิมไว้นะครับผมแล้วทีนี้เราก็ไปแต่งแบบอื่นนะครับผมแต่ว่าพอแต่งแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สวยว่ะแล้วก็เลือก replace อันที่เราเซฟไว้เมื่อกี้เนี่ยได้ทันทีเลยนะครับมันก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมนะส่วน Change Layout อันนี้ก็คือเปลี่ยนนั่นแหละอย่างที่ได้บอกไปมันคล้ายๆกันกับอันเมื่อกี้นะครับผมส่วน Organize ตรงนี้เนี่ยก็คือเก็บของทั้งหมดเลยนะครับที่เราวางไปเนี่ยเก็บเข้ามาในกล่องแบบทีเดียวนะครับคือกดปุ่มเดียวปุ๊บมันจะเก็บทั้งหมดเลยโละทั้งหมดออกเลยนะครับถ้าเราจัดของเยอะๆแล้วแบบไม่อยากเรียงจัดใหม่นะก็แนะนำว่าอย่ามากดปุ่มนี้นะครับทุกคนส่วนนี้ก็น่าจะเป็นปุ่มวางนะอันนี้ผมยังไม่เคยกดเหมือนกันแต่ทางที่ดีนะปุ่มที่ควรจะกดนะเวลาเราแต่งอะไรเสร็จแล้วนะครับก็คือมากด Save and Exit ตรงนี้นะครับผมมันก็จะออกมาหน้าปกติของเรานั่นเองทีนี้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนรถของเราเนี่ยเมื่อกี้ลืมพูดนะก็คือมันจะมีสล็อตให้เราเลือกด้วยนะคือเราไม่ต้องวิ่งไปคลิกรถทีละคันนะครับเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยที่ด้านบนมันจะมีสล็อตเลือกให้เราเลยนะว่าอ่าสล็อตที่หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นรถคันไหนอยู่นะครับแล้วก็เลือกเลือกไปนะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะครับอยากเปลี่ยนรถคันไหนก็คลิกสล็อตแล้วก็เปลี่ยนได้เลยอันนี้จะสะดวกมากกว่านะครับแล้วทีนี้ที่ด้านหลังนะครับทุกคนเราสามารถใส่ชุดแฟชั่นที่เรามีได้ด้วยนะพอเราคลิกเข้ามาที่ตู้ตรงนี้มันจะมีให้เลือกเสื้อผ้ากับเลือกล้อรถนะครับถ้าเรามีเสื้อผ้าที่แบบให้ค่าแฟชั่นสูงๆนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ในตู้นี้นะและถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่เป็นล้อรถนะครับก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยแล้วก็กด confirm นะครับผมอ่ามันก็จะมีล้อรถให้เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะเห็นไหมแบบนี้นะครับผมส่วนของผู้ชายถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ของผู้ชายผู้หญิงแบบนี้นะก็คือให้เพื่อนๆออกไปหน้าล็อบบี้ก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้ชายนะครับแล้วเราค่อยเข้ามาที่โรงรถของเราใหม่อ่าแล้วเราก็มาคลิกวางใหม่นะเราก็จะสามารถใส่ได้ทั้งของผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยนะครับผมแล้วทีนี้ไอ้ตู้โชว์ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้โชว์อย่างเดียวนะทุกคนเขาจะสามารถเปลี่ยนแฟชั่นตามในตู้ที่เราใส่ไว้ได้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปดูบ้านคนอื่นดูนะพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็วิ่งมาเลยเราชอบชุดไหนอยากลองใส่ชุดไหนนะครับก็วิ่งมานะแล้วก็เลือกที่อันนี้แล้วก็ใส่นะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นชุดแฟชั่นนั้นๆได้ด้วยนะครับผมก็เอาไว้ถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนเนาะโอเคก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับโหมดโรงรถนะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ